ชุดนี้ครับจัดไปครับสำหรับพี่น้องชาวนาทุกๆคนครับ FC สารปรับสภาพดินบานเย็นครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ผมนะครับนะแนะนำให้นำไปเพิ่มเอาไปเสริมร่วมกับการทำนาของพี่น้องชาวนาครับ ผลิตภัณฑ์สารปรับสภาพดินบานเย็นนั้น เป็นการช่วยนะฮะให้ดินร่วนซุยภายใน 7 วัน เพิ่มราก รากมาก รากขาว รากยาว แล้วก็เร่งแตกรากให้กินปุ๋ยได้ดี รวมไปถึงการแตกกอ แตกใบครับ นี่คือสารปรับสภาพดินบานเย็น หน้าที่ของเขาก็ยังช่วยนะครับ ให้รากขาวรากยาวครับ รากขาวก็คือรากไม่ติดเชื้อรานั่นเอง และทำให้ดินร่วนซุยครับนะ เมื่อสองอย่างนำไปผสมผสานกับการทำนาของพี่น้องชาวนาแล้ว พี่น้องชาวนาก็จะเห็นชัดเจนข้าวจะพุ่ง ข้าวจะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญ การกินของรากจะมีเรื่องของนวัตกรรมบวกนาโนเข้ามานะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ ก็คือจะค่อยๆกินค่อยๆกิน กินแบบไม่ตะกะ จึงทำให้ลดการใส่ปุ๋ยได้ แต่การทำนายุคใหม่ครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ต้องปรับนะ ปรับเอานะครับ ผมสำฤทธิ์ ระดมสุขครับ ก็ขอบคุณ FC บานเย็นทุกๆ แปลงเลยนะครับ